ครับพี่น้องครับพระเจ้าไม่ต้องการคริสเตียนที่อ่อนแอกลัวไม่กล้าแต่พระเจ้าต้องการคนงานพรหมหรือนักรบฝ่ายจิตวิญญาณพลจมันศึกนะครับในการที่จะรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับองค์พระเยซูคริสต์มีความเชื่อมีความกล้าพี่น้องครับในการใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้าครับ สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible Time นะครับเวลาพระคำนะเรามีเวลาอยู่เสมอทุกวันก็พี่น้องพระเจ้าให้เวลาเราเท่ากันทุกคนฮะเพราะฉะนั้นเราควรที่จัดสรรเวลาอย่างเหมาะสมนะต้องใช้คำนี้นะเหมาะสมนะครับไม่ใช่ทุ่มเทไปกับงานนะครับกับการ ใช้เวลากับสิ่งที่มันไม่คู่ควรนะบางคนเนี่ยใช้เวลากับสิ่งที่ไม่ได้มีส่วนนะครับทำให้เติบโตฝ่ายวิญญาณเลยนะครับบางทีก็แหมเราฐานะผู้รับใช้พระเจ้าเห็นแล้วก็เศร้าใจนะครับ เราสังเกตแล้วเขาไม่เติบโตกับพระเจ้าเลยนะครับในแต่ละเดือนนะในแต่ละปีนะเจอกี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังอยู่เหมือนเดิมเป็นนะครับจริงๆเนี่ยคริสเตียนเนี่ยนะฮะถ้าได้อ่านพระคัมภีร์ทุกวันอยู่กับพระคำพระเจ้าจริงๆนะครับแล้วก็มีประสบการณ์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผมเชื่อว่าทุกคนโตแน่นอนนะครับพี่น้องครับเราอยากเห็นลูกเราโตไหมฮะหรือพี่น้องอยากเห็นลูกเราโตเท่าเดิมนะความคิดความอ่านเหมือนเดิมยังเป็นเด็กเหมือนเดิมนะ เราก็ไม่ต้องการลูกที่อยู่ในสภาพแบบนั้น พระเจ้าเช่นเดียวกันพี่น้องครับเมื่อเรามา บังเกิดใหม่นะครับโดยฤทธิ์แห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เราเป็นเหมือนทารกฝ่ายวิญญาณเป็นนะครับ เราก็ได้มีโอกาสอยู่กับพระคำพระเจ้าพระคำพระเจ้าเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณใช่ไหมครับพี่น้องคอยที่เราเลี้ยงเรานะเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณและเราก็มีพี่น้องในคริสตจักรมีศีบาลในการดูแลพี่น้องครับแล้วก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยเราพี่น้องครับมีประสบการณ์ก็เรียกผ่านร้อนผ่านหนาวในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีเราก็ต้องเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณนะฮะเป็นเหมือนแขนงพี่น้องครับที่โตขึ้นเรื่อยๆแล้วเริ่มที่จะผลิดอกออกผลนะเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้าวันนี้ก็ได้ข้อคิดพี่น้องครับอย่างที่บอกไว้ว่า ทุกๆครั้งที่เห็นถึงความอ่อนแอและความกลัวนะครับของคริสเตียนบางคนนะก็เศร้าใจเหมือนกันพี่น้องครับว่าทำไมเขายังอยู่กับความกลัวแล้วก็นะความประหม่าหรืออายที่จะพูดเรื่องพระเจ้าวันนี้จึงได้ข้อคิดว่าตกลงเนี่ย นะผู้นำเนี่ยดูแลเขาอย่างดีหรือไม่คอยใส่ใจในการเติบโตฝ่ายวิญญาณเขาไหมคือได้เตรียมเขาให้พร้อมที่รับใช้พระเจ้าหรือเปล่าอีกมุมหนึ่ง ผู้นำอาจจะทำทุกอย่างดีแล้วครับพี่น้องคอยอบรมคอยสอนนะมีการจัดอบรมเรื่องนั้นบ้างเรื่องนี้บ้างเพื่อให้พี่น้องสมาชิกเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณพี่น้องครับเป็นคนที่ใช้การได้พูดง่ายๆนะฮะ แต่สมาชิกเองอาจจะไม่สนใจพี่น้องครับ ไม่ใส่ใจในการอ่านพระคัมภีร์ไม่ใส่ใจคำสอนคำเทศพี่น้องครับไม่เรียนรู้ว่าตัวเองมีของประทานอะไรและควรที่จะมีส่วนร่วมในการรับใช้ในคริสตจักรท้องถิ่นด้านใดบ้าง บางทีเราจะมีสมาชิกแบบนี้และสุดท้ายปีแล้วปีเล่าก็ยังอยู่ที่เดิมพี่น้องครับเป็นคริสเตียนที่ไม่โตฝ่ายวิญญาณพี่น้องครับแถมยังนะเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นในคริสตจักรอีกแบบนี้ก็เศร้าใจเหมือนกันพี่น้องครับอย่างไรก็ตามพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของ ผู้นำก็ดีในส่วนของสมาชิกก็ดีผมก็มีพระคำพระเจ้าวันนี้ก็อยากจะแบ่งปัน จริงๆแล้วข้อแรกเนี่ยพี่น้องครับจะพูดถึงในภาพโดยรวมเพราะอย่างที่บอกไว้พระเจ้าไม่ประสงค์เลยนะครับที่จะเห็นคริสเตียนเนี่ยพี่น้องครับอ่อนแอไม่มีกำลังนะไม่กล้าแต่พระเจ้าจงเข้มแข็งใช่ไหมฮะและกล้าหาญเถิดเห็นไหมพระเจ้าไม่เห็นด้วยนะครับกับความอ่อนแอที่เกิดขึ้นทั้งที่เราเองนะครับมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งที่เราเองก็มีพระคัมภีร์อ่านทุกวันทั้งที่เราเองก็มาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะครับแต่ทำไมสภาพยังอยู่แบบนั้นยังอ่อนแอดูเหมือนไม่มีกำลังในการรับใช้พระเจ้ากลัวไปหมดนะวิตกกังวลไปหมดวันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับจริงๆแล้วในพระคำพระเจ้าในสุภาษิตบทที่1เนี่ยข้อ23เนี่ยก็ชัดเจนนะครับพระเจ้าบอกว่าจงมาสนใจในคำตักเตือนของเราพี่น้องครับพระเจ้าเป็นคำตักเตือนเป็นคำสอนพี่น้องครับอย่าลืมว่าพระคัมภีร์มีทั้งหมด 31,098 ข้อและทุกข้อก็เต็มไปด้วยสิทธิอำนาจและฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าประทานความรู้ความเข้าใจมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์เล็งถึงพระวจนะของพระเจ้าเดี๋ยวนี้พระเจ้าบอกว่าจงมาสนใจในคำตักเตือนของเรานี่แน่เราจะเทความคิดของเราแก่เจ้าทั้งผู้นำก็ดีทั้งสมาชิกก็ดีพี่น้องครับพระเจ้าก็เทความคิดให้ว่าในฐานะผู้นำพระเจ้าใส่ความคิดให้นะว่าควรดูแลสมาชิกอย่างไรพระเจ้าก็ใส่ความคิดให้กับสมาชิกด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องครับทั้งผู้นำทั้งสมาชิกทุกคนก็อ่านพีเล่มเดียวกันพี่น้องครับในมุมของผู้นำในมุมของสมาชิกเราก็อ่านเราก็ควรจะเข้าใจว่าผู้นำต้องวางตัวและทำอะไรบ้างเกี่ยวข้องกับสมาชิกสมาชิกต้องวางตัวอย่างไรและต้องทำอะไรบ้างพี่น้องครับในฐานะจะเป็นสมาชิกคนหนึ่งในคริสตจักรที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราทั้งหลายวันนี้พี่น้องครับพระเจ้าบอกว่าเราจะให้ถ้อยคำของเราแจ้งแก่เจ้ามาดูด้วยกันพี่น้องครับว่าพระเจ้าแจ้งผู้นำอย่างไรพระเจ้าแจ้งสมาชิกนะครับอย่างไรพี่น้องครับเรามาพูดถึงผู้นำก่อนนะครับในกิจการบทที่20ข้อที่28ดูด้วยกันนะครับ พระธรรมกิจการบทที่20ข้อ28กล่าวว่าทั้งหลายจงระวังตัวให้ดีแหมขึ้นประโยคนี้นะพี่น้อง เตือนผู้นำว่าจงระวังตัวให้ดีนั่นหมายความว่ามีผู้นำบางคนไปครับดำเนินชีวิตไม่ถูกต้องไม่เป็นแบบอย่างหรือไม่ใส่ใจในการดูแลสมาชิกพระบิดาบอกว่าท่านทั้งหลายจงระวังตัวให้ดีและจงรักษาฝูงแกะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทรงตั้งท่านไว้เป็นผู้ดูแล พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงตั้งนะฮะเจิมตั้งไว้เป็นผู้นำให้เป็นศิษยาภิบาลในการดูแลฝูงแกะพระเจ้าเล็งถึงสมาชิกทุกคนไม่ว่าเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่พี่น้องครับไม่พอพี่น้องครับ และเพื่อจะได้ปกครองคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าคริสตจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่คริสตจักรของเรานะไม่ใช่คริสตจักรผู้นำไม่คริสตจักรของคนใดคนหนึ่งนะแต่เป็นคริสตจักรของพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงได้มาด้วยพระโลหิตของพระองค์เองชัดเจนนะครับนี่ในส่วนของผู้นำพระเจ้าเตือนว่าจงระวังตัวให้ดีนะถ้าหากว่าผู้นำเองดำเนินชีวิตไม่ถูกต้องพี่น้องครับเขาเรียกว่าสอนนะแต่ภาคปฏิบัติผู้นำไม่สอดคล้องกับคำสอนนะเข้าข่ายว่าผู้นำหน้าซื่อใจคดตัวพี่น้องท้าทายสมาชิกตามหลักการพระคัมภีร์เป๊ะเลยพี่น้องครับแต่สมาชิกก็สังเกตผู้นำว่าผู้นำเองก็ไม่ตรงตามพระคัมภีร์แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันพี่น้องครับวันนี้จึงจะหนุนใจพี่น้องครับคริสตจักรของพระเจ้าควรมีผู้นำระดับมืออาชีพคือผู้นำอาชีพนะหรือผู้เลี้ยงอาชีพ ไม่ใช่ผู้เลี้ยงรับจ้างที่มาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์มาเพื่อแสวงหาตำแหน่งลาภยศและการสรรเสริญจากปากของมนุษย์แต่ต้องเป็นผู้นำที่พี่น้องครับให้เกียรติพระเจ้าผู้นำที่ให้ความสำคัญกับสมาชิกเพราะสมาชิกพี่น้องครับพระเจ้าบอกว่านะครับพระองค์ได้มาด้วยแล้วด้วยพระโลหิตของพระองค์เองพี่น้องครับอย่าลืมนะครับองค์พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนพี่น้องครับเพื่อให้ไถ่บาปนะคนทั้งหมดและพี่น้องสมาชิกทุกคนรับการไถ่บาปโดยองค์พระเยซูคริสต์ด้วยพระโลหิตขององค์พระเยซูคริสต์นี่เป็นความหมายในพระคัมภีร์ข้อนี้ด้วยนี้ผู้นำก็ต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตผู้นำเองก็ต้องเป็นแบบอย่างพี่น้องครับเช่นตื่นเช้าเฝ้าเดียวพี่น้องครับดำเนินชีวิตนะครับให้ถูกต้องตรงตามกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าเพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องครับสักแต่พูดเขาจะไม่ฟังสุภาษิตก็พูดอย่างนั้นถ้าผู้นำสักแต่เทศแต่สอนพี่น้องครับแต่ความประพฤติผู้นำนั้นไม่สอดคล้องพี่น้องครับไม่ work แน่นอนวันนี้จึงอยากหนุนใจผู้นำเช่นเดียวกันพี่น้องครับมาดูด้วยกันพี่น้องครับอีกข้อหนึ่งก็จะพูดถึงสมาชิก ในฮีบรูฮะบทที่13บทที่17กล่าวว่าทั้งหลายจงเชื่อฟังและยอมอยู่ในโอวาทของหัวหน้าของท่านจงให้เขาทำงานนี้ด้วยความชื่นใจไม่ใช่ด้วยความเศร้าใจซึ่งจะไม่เป็นประโยชน์อะไรแก่ทั้งหลายเลยเพราะว่าท่านเหล่านั้นดูแลรักษาจิตวิญญาณของท่านอยู่เสมือนผู้ที่ต้องเสนอรายงานนี่คือในฐานะของพี่น้องสมาชิกนะครับในคริสตจักรพี่น้องครับพระพี่บอกแล้วครับ จงเชื่อฟังและยอมอยู่ในโอวาทพี่น้องครับแน่นอนพี่น้องครับถ้าเกิดเป็นผู้นำที่รับการเจิมไว้ที่มาจากพระเจ้าเป็นผู้นำอาชีพนะถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าในการว่ากล่าวตักเตือนและก็สั่งสอนสมาชิกทุกคนพี่น้องครับเราเข้าใจดีพี่น้องครับสมาชิกบางคนก็ไม่ค่อยเชื่อฟังผู้นำนะสมาชิกบางคนก็ไม่ได้อยู่ในวิถีของพระเจ้านะครับดูเหมือนไม่ได้บังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณตรงนี้ก็ต้องคุยผู้นำด้วยนะครับว่าตอนที่นะนำรับเชื่อพี่น้องครับเราเองได้สังเกตไหมว่าเขาตั้งใจที่จะมาเป็นคริสเตียนหรือเปล่าหรือเขาบังเกิดใหม่ด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์จริงหรือเปล่าพี่น้องครับถ้ามาแบบไม่ถูกต้องผู้นำนะครับนำรับเชื่อไม่ถูกต้องสุดท้ายก็กลายเป็นปัญหาแน่นอนวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องสมาชิกเช่นเดียวกันพี่น้องครับในเมื่อเราเข้ามาอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าพี่น้องครับเราก็ต้องเชื่อฟังในคำเทศคำสอนเพราะทุกถ้อยคำที่ผู้นำมาเทศมาสอนมาว่ากล่าวนั้นก็มาจากพระวจนะของพระเจ้าอย่าทำให้ศิษยาภิบาลเศร้าใจพี่น้องครับบางครั้งศิษยาภิบาลหลายคนก็อาจจะคุกเข่าร้องไห้กับพระเจ้าบางคนผมเคยเจอพี่น้องครับกำลังจะลาออกจากการเป็นศิษยาภิบาลเพราะรู้สึกว่าสมาชิกไม่ยอมเชื่อฟังพี่น้องครับเตือนไปแล้วก็มีปัญหาพี่น้องครับหลายคนก็ไม่ให้เกียรติผู้นำเอาผู้นำไปพูดในทางที่ไม่ถูกต้องอีกวุ่นวายไปหมดพี่น้องครับคริสตจักรถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องครับจบเลยพี่น้องวันนี้ขอหนุนใจพี่น้องครับเพราะว่าผู้นำทุกคนเป็นผู้ดูแลรักษาจิตวิญญาณของท่านอยู่ คอยอธิษฐานคอยว่ากล่าวตักเตือนเพราะผู้นำไม่ต้องการเห็นสมาชิกพี่น้องครับเมื่อถึงวันพิพากษาจะถูกปฏิเสธโดยพระโอษฐ์ของพระเจ้าถูกไหมฮะเพราะพระเจ้าตรัสว่าจงไปเสียพ้นหน้าเราเราไม่รู้จักเจ้า ผู้นำเองหรือ ศรีบานเองก็ไม่อยากเห็นสมาชิกที่ตนดูแลพี่น้องครับตั้งแต่โอ้โหพี่น้องครับบางคนตั้งแต่คลอดเลยทีเดียวพี่น้องครับนำมาถวายบุตรใช่ไหมพี่น้องจนก็เติบโตแต่งงานมีลูกมีหลานนะผู้นำเองก็อยากเห็นสมาชิกทุกคนพี่น้องครับตั้งแต่เด็กนะจนเติบโตเป็นวัยรุ่นวัยทำงานแล้วก็เป็นผู้สูงวัยต่อไปพี่น้องครับจนตั้งล่วงหลับไปก็อยากเห็นสมาชิกทุกคนเติบโตอย่างถูกต้องนะเป็นแขนงที่ออกผลพี่น้องครับเป็นคนงานที่ใช้การได้เป็นตะเกียงที่ส่องสว่างผมเชื่อผู้นำฝ่ายวิญญาณก็อยากเห็นสมาชิกทุกคนเป็นแบบนั้นสมาชิกเองก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับในเมื่อพระเจ้าประทานผู้นำที่ดีผู้นำที่มีหัวใจเหมือนพระเยซูคริสต์เราเองก็ต้องให้เกียรตินะในขณะที่ผู้นำสอนหรือว่ากล่าวหรือตักเตือนก็ต้องยอมจำนนเรื่องนี้เพราะพระคัมภีร์สอนเราแบบนั้นนะครับ จึงอยากหนุนใจผ่านพระคำพระเจ้า3ข้อวันนี้นะทั้งในส่วนของผู้นำในส่วนของสมาชิกทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับทั้งในส่วนผู้นำและสมาชิกก็ต้องอ่านพระคัมภีร์เล่มเดียวกันอยู่ดีแต่เราอ่านแล้วพี่น้องครับเราก็ต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องเพราะว่าเราทุกคนถูกเลือกถูกเรียกไว้ให้เข้ามาอยู่ในพระกายเดียวกันนะเราต่างเป็นอวัยวะในพระกายเดียวกันและพระเจ้าวางเราไว้ตามตำแหน่งตามความเหมาะสมพี่น้องครับดูด้วยกันในเอเฟซัสบทที่4ข้อที่16กล่าวว่าคือเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นก็ต่อสนิทนะและประสานกันโดยทุกๆข้อต่อที่ทรงประทานได้เจริญเติบโตพี่น้องครับจำเริญเติบโตด้วยความรักชัดเจนนะครับเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้วชัดเจนไหมครับทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมใช้คำนี้นะฮะตามความเหมาะสมผู้นำก็ตามความเหมาะสมผู้นำสมาชิกก็ตามความเหมาะสมสมาชิกแน่นอนพี่น้องครับพระเจ้าวางตำแหน่งทุกอย่างในอวัยวะนั้นตามความเหมาะสมแน่นอนและพระเจ้าให้ของประทานแต่ละคนตามความเหมาะสมด้วยผมบอกแล้วว่าเรื่องของประทานพี่น้องครับ มันเป็น เกี่ยวข้องกับความคิดของพระเจ้าไม่ใช่ความคิดของเรา พระเจ้ารู้ว่าพระเจ้าทรงเลือกกันเรียบร้อยว่าอยู่ที่นี่คริสตจักรที่นี่นะพระเจ้าให้เราทำอะไรบ้างนะพระเจ้าก็ใส่นะของประทานมาให้กับเราตามชอบพระทัยของพระองค์พูดง่ายๆเพราะนั้นเรารู้ว่าเราเป็นของประทานพี่น้องครับและเรามาอยู่คริสตจักรที่นี่เนี่ยสมมติว่าผมมีของประทานในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีแน่นอนพี่น้องครับผมก็อาสาสมัครนะช่วยสีบานอาจารย์ครับเดี๋ยวเรื่องการถ่ายทอดสดนะเดี๋ยวผมช่วยอาจารย์เองพี่น้องครับเนี่ยเข้าใจไหมฮะก็คือเอาของประทานมาใช้ร่วมกันพี่น้องครับในเมื่อเราเป็นสมาชิกที่นี่นะเรามีของประทานอะไรบ้างเราอยากจะมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้นำนะก็ช่วยผู้นำเพราะผู้นำไม่มีของประทานด้านนี้แต่เรามีเห็นไหมพี่น้องผู้นำพี่น้องครับพระเจ้าสอนเขาผ่านพระคำพระเจ้าให้เขาไปเรียนจบมาหลายคนจบโทจบเอกมามีศิษย์ปัญญามีความรู้ที่มาจากพระเจ้าพร้อมที่แบ่งปันและสอนพี่น้องสมาชิกให้เติบโตฝ่ายจิตวิญญาณนั่นคือส่วนของผู้นำใช่ไหมครับส่วนสมาชิกดูสิครับว่าเรามีของประทานอะไรบ้างแต่ทุกคนนะครับร่วมรับใช้ด้วยกันด้วยความรักที่มาจากพระเจ้ารักที่สมบูรณ์พระเจ้าต้องการความรักที่สมบูรณ์นะครับระหว่างผู้นำสมาชิกพี่น้องครับถ้าระหว่างเราทั้งหมดไม่มีความรักที่สมบูรณ์พี่น้องครับจบเลยพี่น้องถ้าเราขืนยังใช้ความรักตามมาตรฐานของเนื้อหนังของเราเราไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้แน่นอนพี่น้องครับแต่ถ้าเราใช้ความรักในมาตรฐานของพระเจ้าพี่น้องครับก็ต้องอ่านในพระคัมภีร์นะว่าความรักตามมาตรฐานพระเจ้านั้นมันหมายความว่ายังไงแล้วดึงความรักนะครับ นิยามความรักที่พระเจ้าเขียนไว้ในพระคัมภีร์นั้นมาใช้กับชีวิตของเรานะครับผู้นำก็นำมาใช้สมาชิกก็นำมาใช้ผมเชื่อครับว่าทั้งผู้นำก็ดีและสมาชิกทั้งหมดในคริสตจักรอยู่ร่วมรับใช้กันด้วยความรักรับรองคริสตจักรเติบโตแน่นอนเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้จึงอยากหนุนใจซึ่งกันและพี่น้องครับ ขอให้เราทั้งหลายทุกคนนะครับมีความพร้อมนะครับในการที่ร่วมรับใช้ นะ ระหว่างผู้นำก็ดีระหว่างสมาชิกก็ดีทุกคนร่วมรับใช้พระเจ้าอย่าลืมนะครับเราร่วมกันนะครับรับใช้พระเจ้าด้วยความรักพี่น้องครับและนำของประทานที่ได้รับจากพระเจ้านะมาใช้ตามความเหมาะสมนะพี่น้องครับตามความเหมาะสมผมเชื่อครับถ้าทุกคนพี่น้องครับไม่ล้ำเส้นซึ่งกันและกันพี่น้องครับต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับในของประทานของแต่ละคนพี่น้องครับก็เชื่อว่าการงานทุกอย่างก็จำเริญขึ้นก็ขอหนุนใจผู้นำในการดูแลสมาชิกและขอหนุนใจสมาชิกในการที่เชื่อฟังผู้นำเอเมนพี่น้องอะไรพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับรายการ Bible Time นะครับเวลาพระคำวันนี้กลับมาพบรายการนะครับ Bible Time ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ